หลวงพ่อชัชวาลนะครับ วันนี้หลวงพ่อมีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมวัดจีนที่สารนาถ หรือมีชื่อว่า The Chinese Buddhist Temple แต่เป็นที่รู้จักของคนอินเดียก็คือชีน่ามันดินหรือไชน่ามันดิน ตั้งอยู่ห่างจากองค์ธรรมเมกสถูปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ไม่ถึงกิโล วัดจีนสารนาถแห่งนี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยชาวพุทธจีนจากแผ่นดินใหญ่ ปัจจุบัน มีสมาคมชาวพุทธจีนที่เมืองโกลกาตาเป็นคนดูแล และได้นิมนต์กระผมหรืออาตมาภาพ ให้มาเป็นผู้ดูแล เรียกว่าบริหารจัดการ เรียกว่าเป็นประธานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันวัดจีนมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ไร่นะฮะได้มีโอกาสต้อนรับผู้แสวงบุญที่เดินทางมาจากทั่วโลก ทั้งที่เป็นชาวพุทธอินเดีย ชาวพุทธจีน ชาวพุทธไทย จากยุโรป จากอเมริกานะโดยเฉพาะฤดูกาลเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ดังนั้นวัดจีนที่สารนาถนี้นะโดยวัตถุประสงค์สร้างขึ้นมาก็น่าจะเป็นการน้อมบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระถังซำจั๋งและหลวงจีนทุกรูปที่เดินทางมาแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิ ดังนั้นในโอกาสที่หลวงพ่อชัชวาลมาเยี่ยมก็ขอถวายความเคารพ แล้วก็ อยากจะบอกว่าวัดจีนที่สารนาถแห่งนี้ยินดีต้อนรับญาติโยมนะทุกท่านทั้งจากประเทศไทยจากยุโรปและอเมริกา และที่สำคัญก็คือพระธรรมจักรที่อยู่ข้างหลังนี้เป็นธรรมจักรที่สร้างแกะสลักด้วยหินทรายแดงตามแบบของพระเจ้าโศกมหาราช แต่รูปแบบรูปเหมือนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ พระธรรมจักรจากประเทศไทย ซึ่งได้ ดำเนินการก่อสร้างหรือว่าแกะสลักเมื่อปีที่แล้ว คือมีการเฉลิมฉลองวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในงานกฐินที่ผ่านมา ถ้าพระธรรมจักรอันนี้ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ไม่มีใครทำลาย คาดว่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีข้างหน้า หรือ สองพัน ปีข้างหน้า จะเป็นประวัติศาสตร์ที่บอกว่าที่นี่เป็นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมจักรกับพระวัฒนสูตรที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน โดยพระธรรมจักรนี้เป็นความคิดเป็นไอเดียของกระผมและอาตมาภาพที่จะรักษาหรือต้องการสืบทอดเจตนารมณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อและผลบุญส่วนบุญทุกหมดที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมา ขอให้หลวงพ่อได้เดินทางกลับ ประเทศเยอรมัน แล้วก็ประกาศพระศาสนาไปทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้พุทธศาสนายั่งยืนอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติ อันมีพระธรรมจักรเป็นเครื่องเชิดชู เรียกว่าเป็นธงธรรมที่จะนำพุทธธรรม สมกับพระพุทธวจนะ หรือพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จารถาภิกเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ขอถวายความเคารพและเจริญพร
สัพพปาปัสสะอะกะนัง กุศลัสสะอุปสัมปดา สจิตตปริโยดปนัง เอตัง บุทธานสาสนัง